สวัสดีครับพี่น้องอีซีแฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่ด้วงนะครับพอดีแม่ด้วงฝันว่าได้ไปเอาซีนเฮียนย่ายเท่านะครับเฮียนหน้าแดงเก่าเพิ่นว่าฝันแบบนี้ฝันได้บักหลาย บ้านเลขที่เพิ่นตัวใดเพิ่นปักตัวใดลองไปสอบถามคุณยายเบิ่งนะครับในวันนี้ ไปติดตามรับชมกันเลยครับนะครับวันนี้หมอรวยมาตามในทางแม่ด้วงนะครับ พอดีคุณแม่ด้วงมันว่าฝันดีพี่น้อง คุณแม่ฝันแบบใดลองสอบถามคุณ คุณแม่เบิ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกแห้งกันหน่อยได้อพี่น้อง คุณยายเราบ่ค่อยได้ยินนะครับ คุณแม่ฝันมาจังได
หืม
ฝันมาจังไดฝันดีสิ้น
ขวัญเมื่อคืนน่ะขวัญว่าเอาเอาเส้นที่พูดว่าใช้ถุงยางเขาใช้ถุงยางไว้
ครับ
เอาสี่ถุง
อืม
แดงเจิงเครื่องก็สิ้นไม่ใช่สิ้นงามๆกันนะ
ครับ อืม
เอาละจะเอาออกไปกินอยู่หน้า เอาอยู่เฮียนไม่ใช่เถา
ที่นี้เท่า
เออเฮียนเขาอีแดงจะกี่ไหม
โอ้ อันบ้านเลขที่ยายจักบ่
อะไร หืม
บ้านเลขที่เขาเจ้ายายจักบ่
อาจังไหนก็
บ้านเลขที่
บ่
โอ้นะครับ เดี๋ยวบ่ร้อยถามแม่ลุยให้เด้อพี่น้องนะครับ
อืม
แม่ลุยเพิ่นว่าโทรถามให้เด้อนะครับ
บ่รู้จักหรอกบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านมียายเฒ่าเนาะ
เนาะ
บ้านมียายเฒ่า
อืม
เอาซีนอยู่หั่น
บ้านไม่ใช่เฒ่าบ้านนั่นล่ะ
อืมนะครับ ถามแม่ลุยเด้อพี่น้องนะครับแม่ลุย เพิ่นมาบอกนำเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ถามเพิ่นว่าบ้านเลขที่สามหมู่สองนะครับ บ้านเลขที่สามหมู่สอง ส่วนใหญ่ ให้บ้านเลขที่นี่ให้มีตัวเดียวมักเอาศูนย์ใส่เด้อพี่น้องนะครับ
นี่แหละอยู่เฮียนหลังเก่านี่ล่ะ
อืม หมอเลยก็เลยขออนุญาตตีนะพี่น้อง ได้สิ้นซี่พูดตีไอ้
หืม
ได้สิ้นซี่กวางวะเต้
หยังก็
ได้สิ้นซี่กวางเต้
เออได้ถือเอา
ถือใส่ถุงมาเลย
มาใส่กระตาหอยศอกที่เอาไปกิน
อืมสามหมู่สองนะครับ ส่วนใหญ่บ้านเลขที่ตัวเดียวเนี่ยก็มักจะเอา
อยู่เฮียนหลังเก่านี่ล่ะ
ศูนย์
อยู่หม้องเก่าเนี่ย
อืม เขาจะมักจะเอาศูนย์ใส่ได้นะครับไปบ้านเลขที่
คนก็หลายหลาย
คนหลายแต่ยาย ฮะ เออตัดอายุ นะครับ แม่ลุยว่าเอาสามสองนำเด้อพี่น้องนะมาเลยก็ตัดให้ศูนย์สามกับสามสองนะครับ บ้านเลขที่สามหมู่สอง ก็เลยตัดศูนย์สามกับสามสอง ส่วน ซีนว่าซี ซีพูดเนอะซีกองอะไรว่าเอาใส่ถุงหอยศอกใส่กระตามาแต่ยาย อืมนะครับ หอยใส่ตามาเตะ
เออ เอาใส่กระตาซอยศอกจะไปกินอยู่ทงก็แล้ว
อืม อืมใส่กระตากระตากลมๆเป็นสี่ศูนย์กันเลยนะพี่น้องนะครับ เอามาเลยตีศูนย์สี่น้ำเด้อนะครับ อืม ที่ศูนย์สี่นำเพราะว่ากระต้าอาจจะเป็นศูนย์สี่เป็นสี่นะครับ กับสี่ตีสี่หนึ่งสี่ศูนย์ เด้อนะครับสำหรับในทางคุณยาย เพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับบ้านยายเฒ่าเฮียนยายแดงเก่านะครับถามแม่ลุยแล้วเพิ่นก็ว่าบ้านเลขที่สามหมู่สองนะครับ เว้าคุณยายก็บ่ค่อยได้ยินเพราะคุณยายหูบ่ค่อยดีบ่ค่อยได้ยินเนาะยายเนาะ
อืม
บ่ค่อยได้ยิน
อืม
นะครับ
หูบ่ดี
หูบ่ดีนะครับ หมอรวยก็ว่าตะเก่านี่หมอรวยเคยไปสัมภาษณ์ อันแม
ก็จักว่าสิเป็นจังไดล่ะแห่งฝันวางซั่น
่ เคยไปสัมภาษณ์แม่จิตบ้านแม่จิตฝันว่านอนเต็มเฮียนอยู่ เฮียนเพิ่นนี่บ้านเลขที่เก้านะครับ เลขตัวเดียวศูนย์ใส่นะครับงวดนั้นก็ออกเก้าศูนย์นี่หลีเป็นบ้านของแม่จิตเด้อนะครับ บ้านเลขที่ให้มีตัวเดียวส่วนใหญ่มักต้องเอาศูนย์ใส่นะครับตามที่ไปเคยสัมภาษณ์มานะครับ ความฝันคุณยายก็ว่าบ้านเลขที่สามหมู่สองนี่ต้องเอาศูนย์ใส่บ่เอาศูนย์ใส่ก็ ร่วมกับหมู่นะครับ ไก่ตีได้สองแบบก็คือสามศูนย์ครับ สามศูนย์ กับสามสองเด้อนะครับเป็นความฝันของคุณยายฝัน ว่าแปลซีน
เอาสี่ถุงว่ะ
โอ้สี่ถุง
เออถุงสี่น่ะสองถุงถุงอันตับทั้งใส่มันก็สองถุงไว้
อืม อืม อย่างละสองก็ใส่ตะกร้าหอยสองมา
เออไม่ใช่จะเอาไปหน้าผ้มเนี่ย
โอ นะครับอืม บอก
ปั่นมาจากปั่นนี่ยาย
บอกก็ยายแห้งยังไงเด้อเพราะว่าอัน ยายเราไม่ค่อยได้ยินนะครับ
เนี่ยคือหลายตัวตัวนี้
<laughs> มันเอาซีนหอยสอกใส่กระตามาไหม
เออ
มันก็คือศูนย์หายไป กระตาศูนย์นะนะ มันก็เลยมันก็บ่หลายตัวเลยมันมีแต่ มีแต่สามศูนย์สามกับสามสอง ซีนเท่านี้เขาก็ตีสี่หนึ่ง แต่ว่าย้ายเอาซีนเซกกระตาก็เลยว่าอาจจะเป็นสี่ศูนย์ก็ได้ศูนย์สี่ก็ได้ เออนะครับแต่ว่า เน้นๆแม่ลุยว่าลูกสาวเพิ่นว่าเอาบ้านเลขที่นะครับศูนย์สามกับสามสองนี่แหละ แต่ว่าบางคนก็ตีซีนสี่หนึ่งนะครับ ซีนหนึ่งนี่ละเนื้อหนึ่งนะ เป็นตีสี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับเป็นแนวทางของคุณยาย ด้วงในงวดนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหรือตีตีในก็ลองตีซอยกันนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าได้เนี่ยสี่ถุง สี่น่ะสองถุงแล้วก็มีใส่มีเคียงในสองถุงนะครับเอาใส่ตะกร้าหอยศอกมาสั่นนะครับ มาเลือกกตีได้สี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่แหละพี่น้องนะครับศูนย์สี่นี่แหละ ส่วนเลขบ้านก็ให้มีตัวเดียวก็เอา ศูนย์ใส่นะครับเป็นสามศูนย์กับสามสองเป็นแนวทางของแม่ด้วงในงวดนี้นะครับ คุณยายกินข้าวไป ได้กินข้าว
กินแล้ว
โอ้กินแล้วอืม คุณยายกินข้าวตะเวนเด้อนะครับมื้อนี้ หัวค่ำแล้วว่าสิอาบน้ำก็ยุงกัดคุณยายแต่ข้าสัมภาษณ์ได้โอ้ยเหลือตัวผู้เฒ่าเนาะ นะครับหาได้แนวทางดีๆนะยาย
ยากหูหนวก
โดนๆคุณยายต้องฝันทีหนึ่งเด้ แม่นบ่ยายโดนๆต้องฝันทีหนึ่งเนาะ ฝันนี่ก็ฝันได้จำได้ครับในแน่
ยากคนหูหนวก
อืม
เอาหยังก็บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินนะครับคุณยายว่ายุงก็กัดเพิ่น อืม สำหรับความฝันคุณยายก็ ก็สิประมาณนี้แหละนะครับฝันเกี่ยวกับเนื้อนี่แหละนะครับ ฝันเรื่องเนื้อนะครับว่า ฝันเฮี้ยนยายเฒ่านะครับ อีเฮี้ยน นาแดงเก่าว่าซั่นว่า แม่หลุยก็โทรให้แล้วนะครับ ถามกันก็ว่า บ้านเลขที่สามหมู่สองนะครับเป็นบ้านเลขที่ถ้าเก่าให้ลักษณะนี้ก็ ก็ต้องตีศูนย์ใส่นะครับ บอกกับคุณยายก็เว้ายากจักหน่อย <laughs> คุณยายบ่ค่อยได้ยินก็ ต้องขออนุญาตเว้าผู้เดียวเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าเลขบ้านนี่จำได้ชัดเจนแล้วเด้อนะครับถามแม่หลุยแล้ว ลูกสาวเพิ่นเว้าให้แล้วนะครับ ก็เป็นบ้านเลขที่ เอานะครับก็สรุปนะครับว่างวดนี้คุณยายเนอะนะครับฝันว่าได้ ไปเอาซีนเฮี้ยนยายเฒ่านะครับบ้านแม่แดงเก่าบ้านเลขที่สามหมู่สองนะครับ แต่เก่าเลขตัวเดียวเพิ่นเอาศูนย์ใส่นะครับก็เลยตีศูนย์สามกับสามสอง ส่วนเนื้อส่วนเนื้อเขามักตีซีนหนึ่งนะครับ เนื้อเป็นหนึ่งนะครับเนื้อตีซีน ตีสี่หนึ่ง ส่วนว่าอันเนื้อใส่ศอกใส่ตะกร้าก็เลยเป็นเพิ่มศูนย์ให้เป็นศูนย์สี่นะพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางคุณยายพี่น้องตีจังใดก็ลองตีซอยกันสำหรับแนวทางในวันนี้ของคุณยายด้วงนะครับ โดนๆที เทียนะครับผู้เฒ่าทั้งที่ฝันจำได้นะครับวันนี้เพิ่นฝันจำได้ครับก็เลยมาแบ่งปันแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องหามากน้ำสำหรับงวดนี้นะครับ ก็สิได้ฟ้าวลงเด้อพี่น้องอยู่โดนบ่ได้ ยุงกัดคุณยายนะครับ <laughs> ยุงหลายยุงกัดน้อยยายเนาะ ยายสิไปอาบน้ำแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาวันนี้ขอถือกับคุณยายด้วงนะครับเด้อให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง อยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนเป็นลมโพลมไส้ งวดนี้ให้ลูกหลาน เอฟ ซี มีโชคนะคุณยายเด้องวดนี้ให้ร่ำร่ำรวยๆสู่ผู้สู่คนร่ำร่ำรวยๆสวัสดีครับ ขอบคุณยายหลายเด้อครับเด้อ